บทที่สิบ พระวิญญา ภาพของหลวงตาสดหรือพระมงคลเทพมุนีตามที่ท่านบอกให้ทราบหายไปจากนิมิตแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงจึงกลับมากำหนดที่พองยุบ ท่านกำหนดพองหนอยุบหนอ อย่างมีสติต่อเนื่องตลอดเวลา ครบสองชั่วโมงแล้วจึงแผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ ครั้นแผ่เมตตาเสร็จก็อุทิศส่วนกุศลเป็นลำดับสุดท้าย บุคคลที่ท่านอุทิศส่วนกุศลให้เป็นพิเศษในเช้าวันนี้ก็คือ พระมงคลเทพมุนี ซึ่งเป็นสมณศักดิ์ที่ได้รับเป็นครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อสด ว่าที่จริงแล้วเรื่องสมณศักดิ์เป็นของทางโลกเป็นสิ่งสมมุติ ภิกษุผู้เข้าถึงธรรมย่อมไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งนี้ แต่นั่นก็มีประโยชน์ในการอบรมสั่งสอน เพราะว่าลูกศิษย์ส่วนใหญ่ยังติดข้องในสิ่งสมมุติ คือยังหวั่นไหว ดีใจ เสียใจ เมื่อต้องประสบกับโลกธรรมแปด การที่พระอาจารย์ของตนได้สมณศักดิ์ ซึ่งก็คือยศ ในสายตาของผู้เป็นคฤหัสถ์ ความเลื่อมใสศรัทธาก็เพิ่มพูนมากขึ้น ทำให้ท่านได้มีโอกาสเผยแผ่ พระธรรมคำสอนได้กว้างไกลออกไป ก่อนออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ พระเจริญได้จดบันทึกไว้เป็นหลักฐานเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ท่านประสบในตอนใกล้รุ่ง ท่านรู้สึกยินดีที่หลวงพ่อสด มีสิทธิ์ที่จะสืบต่องานด้านวิปัสสนากรรมฐาน พระวิญญาคงอายุแก่กว่าท่านหลายปี เนื่องจากได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสเมื่อเกษียณอายุราชการแล้ว ส่วนอายุพรรษาท่านไม่ทราบว่าใครจะมากกว่า เพราะหลวงพ่อสดมิได้บอกไว้ ท่านคิดว่าวันหนึ่งคงจะได้พบและสนทนากับภิกษุรูปนั้น พระมงคลเทพมุนีได้มอบภาระไว้ให้ท่านสองประการ ซึ่งท่านก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือไม่ เพราะการไม่ต้องเกิดอีกนั้นย่อมหมายถึงต้องปฏิบัติจนถึงขั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์ ซึ่งเป็นเรื่องยากแสนยาก แต่ท่านก็จะพยายามจนถึงที่สุด ส่วนการหาศิษย์ที่จะมาเป็นตัวแทนในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนสืบต่อไป ในยามที่ท่านมรณภาพแล้วนั้น ก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายนัก แต่นั่นก็ยังยากน้อยกว่าประการแรก ท่านยังจำคำพูดของหลวงพ่อสดได้แม่นยำ ที่พูดกับท่านว่า นี่ถ้าเราอยู่ เราจะสอนอย่างนี้ต่อไป แต่ถ้าเราจะหมดอายุ เราก็ขอแค่ตัวเราพ้นทุกข์ บัดนี้ ท่านได้ประจักษ์แล้วว่าพระอาจารย์ของท่านได้บรรลุความสำเร็จสมดังปณิธานที่ตั้งไว้ ภิกษุวัยสามสิบเอ็ดไม่รู้ว่าตัวท่านจะสามารถจัดการกับภาระที่รับมอบหมายไว้ให้สำเร็จลุล่วงได้หรือไม่ กระนั้นก็ตั้งปณิธานไว้ว่า จะใช้ความเพียรพยายามจนถึงที่สุด เรือพงประจักษ์มาถึงท่าเตียนเมื่อเวลาหกโมงเย็น พระเจริญมากับเณรเฉลียว ที่ต้องพาเณรมาด้วยเพราะท่านจะนำปัจจัยสี่โดยเฉพาะอาหาร มีพวกปลาร้า ปลาย่างปลาเกลือ มาเข้าโรงครัว ด้วยรู้ว่าที่คณะห้านั้นมีพระภิกษุจากต่างถิ่นมาเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นจำนวนมาก จนโยมผู้ใจบุญชักชวนกันมาทำอาหารถวาย ทำให้พระภิกษุไม่ต้องกังวลเรื่องบิณฑบาตไม่พอเลี้ยงอัตภาพ ที่วัดป่ามะม่วงก็มีโรงครัว แล้วเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อมีญาติโยมเข้ามาปฏิบัติกันจำนวนมากขึ้น เรื่องข้าวปลาอาหารก็เป็นเรื่องจำเป็น เณรเฉลียวช่วยสมภารขนของขึ้นรถสามล้อ มายังคณะห้าวัดมหาธาตุซึ่งอยู่ขึ้นไปทางเหนือของท่าเตียน พระอุดมวิชายานยินดีนักที่ลูกศิษย์ของท่านจะเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานขึ้น เพราะการปฏิบัติตามแนวนี้ แม้จะถูกต้องตรงตามคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการ หากก็ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่นักปฏิบัติ เมื่อยังเป็นมหาโชดก ท่านก็อุตส่าห์เดินทางไปร่ำเรียนจากประเทศพม่า คนไทยที่คิดว่าพม่าเคยเป็นศัตรูคู่แค้นกันมา ต่างพากันรังเกียจว่า เป็นของพม่า แต่ความจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะแม้คนพม่าจะเรียนจากคัมภีร์ ที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ ครั้งยังทรงพระชนชีพอยู่ เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์ต่างก็พากันจดจำสืบๆกันมา ภายหลังก็ได้มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร กระทั่งกลายมาเป็นคัมภีร์สำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่มีชื่อเรียกว่า คัมภีร์พระไตรปิฎก สมภารวัดป่ามะม่วงคิดว่าท่านโชคดีที่ได้เรียนมาจากเจ้าคุณโชดก เพราะหากจะให้ท่านดั้นด้นไปเรียนถึงพม่า ท่านเป็นไม่ยอมไปเด็ดขาดเพียงได้ยินคำว่าพม่าท่านก็รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว เพราะยังจำเหตุการณ์ที่ตัวท่านถูกฆ่าตายอย่างทารุณเมื่อคราวกรุงแตกในชาติที่เป็นแม่ทัพ ท่านเกลียดชังพม่ายิ่งกว่าอะไร เพราะชนชาตินั้น ได้ทำทารุณกรรมย่ำยีคนไทยอย่างป่าเถื่อนที่สุด กระนั้นก็ยังมีคนไทยที่มักใหญ่ใฝ่สูงไปเข้าข้างพม่า เพื่อหวังยศและอำนาจ แต่ผลสุดท้ายก็ถูกฆ่าตายทั้งหมด เพราะพม่าคงคิดแม้ว่าคนไทยด้วยกันเขายังไม่ซื่อสัตย์ ไหนเลยจะมาให้ความจริงใจกับศัตรูเล่า แต่กรุงศรีอยุธยาก็ยังไม่สิ้นคนดี เพราะในเวลาไม่นานนัก พระยาตากก็สามารถกอบกู้เอกราชของชาติไว้ได้ และไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่ธนบุรี ทรงกระทำพิธีปราบดาภิเษก สถาปนาพระองค์เป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ในปีเดียวกันนั้น สามเณรอายุเท่าไรแล้ว เจ้าคุณอาจารย์ถามขึ้น เมื่อเณรเฉลียวขนของเข้าไปเก็บในโรงครัว แล้วจึงมานั่งถัดจากสมภารวัดป่ามะม่วง เพิ่งจะเต็มยี่สิบเมื่อวันพระที่ผ่านมานี่เองขอรับ เณรหนุ่มตอบพร้อมประนมมือ ก็อายุครบบวชแล้วสิ เมื่อไรจะบวชล่ะ กำหนดไว้หรือยัง พระเจริญเป็นผู้ตอบแทนท่านว่า ยังไม่ได้กำหนดเลยครับ กระผมคิดว่าให้เสร็จเรื่องการเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานเสียก่อน แล้วจึงจะคิดเรื่องนี้ ท่านเจ้าคุณอาจารย์คิดว่า จะเป็นวันไหนดีครับ ที่กระผมจะมาที่นี่ ก็เพื่อจะกราบอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอาจารย์ไปทำพิธีเปิด สมภารวัยสามสิบเอ็ดบอกจุดประสงค์ของการมา ต้องดูอีกทีตอนนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ เอาไว้เสร็จงานศพหลวงพ่อเจ้าคุณก่อนก็ค่อยพูดกัน เออฉันหมายถึงหลวงพ่อสดนะ ตอนนี้ท่านได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระมงคลเทพมุนี พรุ่งนี้เช้าท่านจะละสังขาร ท่านมาบอกลาฉันในนิมิตเมื่อเช้านี้เอง พระอุดมวิชายานบอกกล่าวให้ผู้เป็นศิษย์ทราบด้วยอาการปกติ สำหรับพระอริยเจ้านั้นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาในสายตาของท่าน เมื่อทราบข่าวจึงไม่ได้แสดงอาการโศกเศร้าเสียใจ หรือว่าวิตกกังวลแต่อย่างใด ท่านก็มาบอกกระผมเมื่อวันก่อนที่กระผมจะเดินทางมาเจ็ดวันครับกระผม ก็ตั้งใจว่าจะอยู่ช่วยงานศพของท่าน ภิกษุวัยสามสิบเอ็ดตอบผู้เป็นอาจารย์ อ๋อ ถ้าเช่นนั้นเธอก็ทราบเรื่องที่ท่านได้ลูกศิษย์คนใหม่แล้วนะสิ เจ้าคุณหลวงพ่อท่านสมประสงค์ดังปณิธานที่ตั้งไว้ทุกประการ น่ายินดีกับท่านนะ ครับ ท่านยังได้มอบภาระให้กระผมไว้ ขอให้กระผม ทำให้ได้เหมือนอย่างท่าน นับเป็นภาระที่หนักมากสำหรับกระผม อย่างไรก็ตาม กระผมตั้งใจว่าจะใช้ความเพียรพยายาม จนถึงที่สุด เพื่อสนองพระคุณครูบาอาจารย์ด้วย และที่สำคัญก็คือ เพื่อรักษาพระศาสนาของเราด้วย ภิกษุหนุ่มพูดอย่างมุ่งมั่น ฉันขอเอาใจช่วย เอาเถอะ ถึงเวลานั้น เธอจะสำเร็จดังที่ตั้งปณิธาน อย่างน้อยหนึ่งอย่าง อาจารย์พูดให้กำลังใจผู้เป็นศิษย์ เงียบกันไปครู่หนึ่ง พระเจริญจึงถามขึ้นว่า ท่านเจ้าคุณอาจารย์รู้จักพระวิญญา ลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อหรือเปล่าครับ ไม่รู้จัก ฉันคงจะรู้จักท่านเท่าๆกับที่เธอรู้ เห็นว่าท่านมีศักดิ์เป็นถึงหม่อมเจ้า แต่ไม่ยอมเปิดเผยตัวเอง พวกลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นหมอสิริราช เขาก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ของพวกเขาเป็นถึงหม่อมเจ้า พระอุดมวิชายานตอบ แล้วในอนาคตต่อไปข้างหน้า วัดปากน้ำจะสอนธรรมกาย หรือว่าสอนสติปัฏฐาน แนวธรรมกายสิ เพราะอย่างน้อยก็เป็นอนุสรณ์แก่ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ค้นพบวิชาธรรมกายคนแรก ข่าวว่าพระวิญญาท่านไปสร้างวัดใหม่อยู่ที่จังหวัดสระบุรี ก็ดีนะ จะได้มีหลากหลายออกไป และฉันก็เห็นว่า ในอนาคต คนที่สนใจธรรมกายก็จะไม่ลดจำนวนลง เพราะคนเขาอยากร่ำอยากรวยมาก กว่าที่จะอยากบรรลุพระนิพพาน ตัวเธอโชคดีที่ได้เล่าเรียนมาทั้งสองสำนัก ต่อไปสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดป่ามะม่วงก็จะเจริญรุ่งเรือง เพราะเธอสามารถนำความรู้จากสองสำนัก มาใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม วิชาธรรมกายก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้อง ช่วยให้ญาติโยมร่ำรวย เมื่อเขาหมดกังวลเรื่องปากเรื่องท้อง เขาก็จะมุ่งพระนิพพาน หรือว่าถ้าใครพอใจจะอยู่กับความร่ำรวยก็เป็นเรื่องของเขา เพราะว่าสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมจริงไหม จริงครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่กระผมเป็นห่วง คือเมื่อไม่มีท่านเจ้าคุณหลวงพ่อแล้ว ญาติโยมจะมาทำบุญหรือไม่ กระผมเกรงว่า พระวัดปากน้ำ จะลำบากเรื่องปัจจัยสี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น วัดปากน้ำจะไม่มีวันขัดสนเรื่องปัจจัยสี่ ตรงกันข้าม มันจะไหลมาเทมาไม่มีวันหยุด เหมือนน้ำตกจากภูเขาเชียวละ วัดปากน้ำจะร่ำรวยและก็อุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย เพราะเจ้าคุณหลวงพ่อท่านมีคาถาดี เธอได้คาถาจากท่านบ้างไหมล่ะ เจ้าคุณโชดกถามผู้เป็นศิษย์ ได้ครับ เจ้าคุณหลวงพ่อท่านสอนว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวงยิ่งอด หมดก็ไม่มา เราไม่หวงกันเราก็ไม่อด หมดก็มาเรื่อยๆ กระผมได้นำคาถานี้ไปใช้กับวัดป่ามะม่วง ปรากฏว่าได้ผลครับ เมื่อก่อนวัดป่ามะม่วงพากันอดอยากปากหมองเพราะว่าญาติโยมเขายากจน เวลากระผมได้รับนิมนต์ไปฉันที่บ้านคนที่มีอันจะกิน กระผมก็ฉันไม่ลง เพราะคิดถึงพระลูกวัดว่าต้องอดอดอยากอยาก ต่อมาเมื่อมีคนมาสร้างกุฏิกรรมฐาน ทำให้คนมาวัดมากขึ้น กระผมก็นึกถึงคาถาของเจ้าคุณหลวงพ่อได้ แล้วก็นำมาปฏิบัติ เวลานี้วัดป่ามะม่วงอุดมสมบูรณ์แล้วครับ ถึงจะไม่เท่าวัดปากน้ำแต่ว่าในอนาคตจะใกล้เคียง พระเจริญเล่าความเป็นมาให้เจ้าคุณอาจารย์ของท่านรับทราบ ดีแล้วฉันขอทำนายว่าในการข้างหน้า วัดของเธอจะมีชื่อเสียงระบือไปไกล ทั่วทิศทั้งสี่ ผู้คนจะหลั่งไหลมายังสำนักของเธอ จนวัดอื่นต้องอิจฉาเชียวละ แต่ก็ช่างเธอถึงเขาจะอิจฉา ก็ทำอะไรเธอไม่ได้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ธัมโมหะเวรักขติ ธัมมจาริง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นอกจากทำอะไรเธอไม่ได้แล้ว เขาก็จะมาเป็นญาติดีกับเธอ มาขอปัจจัยสี่ แม้ธูปเทียนที่ใช้บูชาพระ เขาก็จะมาขอเธอ เพราะว่าเขาขัดสนจนปัญญา จึงต้องบากหน้ามาพึ่งเธอ เจ้าคุณโชดกพูดตามที่ท่านเห็น ครับ ถ้าเขามาขอผมก็จะให้ ผมจะไม่หวงใคร ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม หรือว่าเป็นพระด้วยกัน กระผมต้องการสร้างทานบารมีเหมือนพระเวสสันดรครับ พระหนุ่มตอบ คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นกระมัง เพราะฉันไม่อยากให้เธอสึก พระอุดมวิชาญาณท้วง และยิ้มนิดๆ ทำไมถึงต้องสึกแล้วครับ ลูกศิษย์ไม่เข้าใจ อ้าว ก็ต้องสึกไปมีเมียมีลูก เพื่อจะได้ให้ลูกให้เมียเป็นทานยังไงล่ะ เจ้าคุณอาจารย์เฉลย คงไม่หรอกครับ เรื่องสึกกระผมเลิกคิดมานานแล้ว พูดถึงพระเวสสันดร ทำให้กระผมคิดถึงโยมยาย และเรื่องที่หลวงพ่อช้างเล่าให้โยมยายฟัง ท่านเล่าว่าพระเวสสันดร พาพระโอรสพระธิดา และพระมเหสีไปอยู่ที่เขาวงกฏ ในป่าหิมพานต์ ที่นั่นมีต้นมักกะลีผลอยู่ด้วย ท่านเจ้าคุณอาจารย์คิดว่าจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าครับ จริงหรือไม่จริง เธอก็จะได้รู้ จำคำของฉันไว้นะ ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เธอจะได้เห็นมักกะลีผล ที่เขาเรียกอีกอย่างว่า นารีผลน่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องเห็นฉันก็เชื่อ เพราะมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องเชื่อ เอาละ เธอพาเณรไปพักผ่อนได้แล้ว นั่งฟังผู้ใหญ่เขาคุยกันรู้สึกเบื่อบ้างไหม ท่านถามเณรเฉลียว ไม่เบื่อขอรับ กระผมฟังเพลินเลย สามเณรตอบ และสมภารกับลูกวัด จึงกราบเจ้าคุณอาจารย์สามครั้ง ก่อนลุกออกมา พระเจริญถามผู้เป็นอาจารย์ว่า แล้วเราจะไปวัดปากน้ำกันเมื่อไหร่ครับ พรุ่งนี้เช้า เจ้าคุณหลวงพ่อท่านจะละสังขารตอนตีสี่ ฉันเช้าแล้วเราค่อยไปกัน ปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกศิษย์เขาจัดการกันไปก่อน เจ้าคุณอาจารย์ตอบ ท่านรู้ว่า ภิกษุสูงอายุทุกรูปย่อมมีลูกศิษย์ก้นกุฏิ การจะไปบงการอะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ย่อมเป็นการไม่สมควร งานสวดพระอภิธรรมศพพระมงคลเทพมุนี มีผู้ฟังแน่นศาลาทุกคืน ทั้งพระภิกษุสามเณรแม่ชีและคฤหัสถ์ พระเจริญกับเจ้าคุณอาจารย์ก็ไปฟังทุกคืนเช่นกัน ภิกษุทั้งสองอยากรู้จักพระวิญญา ที่พระมงคลเทพมุนีพูดถึง หากก็ไม่อาจทราบได้ เนื่องจากพระภิกษุที่มาฟังสวดในแต่ละคืนก็มีจำนวนมาก และมีตั้งแต่หนุ่มไปจนถึงสูงอายุ เพราะเมื่อมีชีวิตอยู่ หลวงพ่อสดท่านเป็นที่รู้จักของพระเณรและญาติโยมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเรื่องเมตตา ท่านเมตตาช่วยเหลือผู้คนไม่เลือก ที่รักผลักที่ชังแต่ประการใด นับเป็นปูชนียบุคคล ผู้สมควรแก่การเคารพบูชาโดยแท้ ศพของพระมงคลเทพมุนีมิได้มีการฌาปนกิจด้วยว่าลูกศิษย์ลูกหาพร้อมใจกันเก็บไว้บูชา และมีสวดพระอภิธรรมทุกวันพระ ช่วงที่ท่านมรณภาพใหม่ๆ มีสวดพระอภิธรรมติดต่อกันเจ็ดคืน พระอุดมวิชายาน และพระเจริญไปฟังสวดทุกคืน รูปแรกไปในฐานะเป็นอาจารย์ ขณะที่รูปหลังมีฐานะเป็นศิษย์ของผู้ล่วงลับ ครั้นครบเจ็ดวันแล้ว สมภารวัดป่ามะม่วงกับสามเณรเฉลียวจึงพากันลาเจ้าคุณอุดมวิชายานกลับวัดป่ามะม่วง ส่วนเรื่องการเปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐานนั้น เจ้าคุณโชดกจะมาทำพิธีเปิดให้ในวันพระหน้า บ่ายวันรุ่งขึ้น หลังจากฉันเพลแล้วสมภารวัดป่ามะม่วงเตรียมตัวจะไปสอนกรรมฐานให้ญาติโยมบนศาลา บุรุษผู้หนึ่ง ขึ้นเรือมาจากหน้าวัด ลงมายังกุฏิของท่าน กราบสามครั้งและก็เอ่ยว่า ท่านจำผมได้ไหมครับ โยมเป็นใครล่ะ ชื่ออะไร สมภารวัดป่ามะม่วงถาม ผมด็อกเตอร์กฤษ ที่เคยเป็นเพื่อนของท่านสมัยเรียนมัธยมไงล่ะครับ ที่บ้านผมอยู่ห้วยแก้วใกล้ๆกับบ้านไผ่ขวาง ท้ายวัดไลไงครับ พระหนุ่มคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งก็จำได้ จึงทักว่าอ๋อ ที่โยมไปเรียนอยู่ประเทศฝรั่งเศสใช่ไหม ครับ กระผมมากราบขอบพระคุณท่าน ที่ช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน ผมไม่เคยลืมพระคุณท่านเลยครับ ท่านเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผม เขากล่าวจากใจจริง โยมก็เป็นเพื่อนที่ดีของอาตมา หากไม่ได้โยมอาตมาก็คงไม่จบมัธยมสาม เพราะเกเรมาก ท่านนึกถึงความหลังตอนเรียนมัธยมสาม ซึ่งไม่ต้องซ้ำชั้น เพราะได้เพื่อนดี นายกฤษเป็นลูกคนอีสานพ่อแม่มาจากจังหวัดสุรินทร์ ปลูกกระท่อมหลังเล็กอยู่ท้ายห้วยแก้วท้ายวัดไล มีอาชีพรับจ้างทำนา ได้ค่าจ้างปีละยี่สิบบาท สมัยนั้นข้าวราคาเกวียนละสี่สิบบาท นายกฤษเป็นลูกชายคนเดียว ตัวดำเป็นเหนียง หน้าตาขี้ริ้ว มีไฝเม็ดโตที่ริมฝีปาก หากจะเทียบกันเรื่องความหล่อเหลาท่านกินขาด แต่ถ้าเรื่องเรียนเก่งนายกฤษก็กินขาดเช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายก็ต่างมีดีกันคนละอย่าง จึงเป็นเพื่อนกันได้ และนายกฤษก็ชวนให้ท่านขยันเรียน จนท่านจบมัธยมได้อย่างภาคภูมิ นายกฤษได้ไปเรียนต่อยังประเทศฝรั่งเศส โดยไปกับญาติซึ่งเป็นแม่บ้านของทูต เขามาลาท่าน และท่านก็ไปขอเงินโยมมารดาให้ไปห้าช่าง ต้องอ้อนวอนอยู่นานกว่าแม่จวนจะยอมให้ ครั้นจะขอโยมยายนะหรือเมินสัชาติหนึ่ง เพราะกระบวนการขี้เหนียวไม่มีใครเกินยายจางแห่งตำบลบางม่วงหมู่ โยมเรียนจบด็อกเตอร์แล้วหรือ ครับ ผมจบหลายปีแล้ว ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าก็หกปีเต็ม ผมแต่งงานมีลูกชายสามคนอาศัยอยู่บ้านภรรยาที่ฝั่งธน วันหลังจะนิมนต์ท่านไปเยี่ยมที่บ้านผมบ้างนะครับ ตกลงคืนนี้ค้างวัดนะมีเรื่องคุยกันเยอะเลย เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับ ผมจะพาลูกเมียมากราบท่านด้วย วันนี้ต้องขอตัวเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องทำงาน